ได้ฟังบ่พี่น้อง ข่าวดัง โอ้ย คนละติดตามกระดอสร้างเว้าสร้างว่าแต่ว่าบ่นึกบ่ฝัน ข่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แม่พี่น้อง กับแพรวพราวแสงทองพอละมักเข้าเจ้ากระดอเขาอ่อนซ้อนเข้าเจ้ากระดอผู้ชายกับผู้หล่อหล่อแม่หญิงกับผู้งามงามเทวดายังปั้นเข้าเจ้ามาคู่กันแท้เขาคอยละอ่อนซ้อน มีลูกนำกันสองคนคอยติดตามเพิ่นตั้งแต่เพิ่นอันอันอันเพิ่นอันทำท่าจีบกันพู้นแหมจนว่าเข้าเจ้าได้เป็นผัวเมียกันอีหลี เปิดเผยว่าเป็นมักกันคบกัน ได้ลูกนำกันสองคนไปเที่ยวญี่ปุ่นนำกัน ได้ลูกตั้งชื่อญี่ปุ่นก็เนาะลูกเพิ่นนั่นอือชื่อนาริตะกับชื่ออีหยังน้องโตเกียวติจนว่าได้ตั้งค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกโอ้ย อยู่นำกันหลายฟ้าหลายลาปีคอยอ่อนซ้อนข้าเจ้าคอยมักข้าเจ้า พี่น้องโด่งดัง เป็นศิลปินเบอร์หนึ่งหมอลำเบอร์หนึ่งก็ว่าได้เด้อแพรวพราวกระดัง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กระดังแพรวพราวกระสวย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กะหล่อมานี่วัดสะไดมื้อคืนมื้อวานนี่แหมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นมาโพสต์ว่าอัน เราเสียใจ เราสิเป็นประสาทมาสองเดือนแล้ว เราซ้อมมาสองเดือนแล้ว เราไลฟ์สดบ่แม่นเราโพสต์เราไลฟ์สดเนี่ยว่าอันเมียของเราเนี่ยแพรวพราวเนี่ยเสียดายมาอันทำนองว่าทำนองว่าอันอันนอกใจแหมทำนองว่ามีผู้ชายผู้หนึ่งมักกวนเมียเราแหมผู้ชายผู้นั้นก็บ่แม่นผู้อื่นผู้อื่นเด้เป็นคนในวงขี่บนเลี้ยนรถบนหลังคาปะนะละวานั่นมาหยามหัวใจเราคักแท้เราก็นั่งโจโกอยู่ในอันอยู่ในค่ายอยู่ในอันห้านอยู่ในคณะก็ยังมาเฮ็ดยามหน้ายามตาลูกผู้ชายคักโพดพะนะวานั่นน่ะเห็นเราเป็นอีหยังพะนะละวานั่นน่ะโอ้ยข้อยโพดข้อยกันข้อยกันเห็นเราอันไลฟ์สดข้อยก็โอ้ยข้อยกันตกใจเนาะโอ้ยข้อยละอ่อนซ้อนเขาเจ้ากระดอเลี้ยงเล่าสิเป็นจังใดเนาะว่าแล้วกันพร้อมมาแล้วพร้อมให้อภัยเสมอเราบ่เราบ่อยากเรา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 บ่ได้ว่าอยากเลิกกับเมียเรายังอยากอยู่กับนี่อยู่แล้วยังอยากสร้างครอบครัวอยู่พะนะว่านั่นน่ะแต่ว่าอันบักขี่บนเลี้ยนบักกินบนเลี้ยนขี่บนหลังคานั่นโอ้ยก็สร้างเป็นเนาะพี่น้องแต่ข่าวก็บ่ทันได้สรุปดอกว่าว่าเรื่องเล่าเป็นจังไดตอนแรกแพรวพราวก็เงียบไปอยู่น้อยบ่โดนแพรวพราวเพิ่นมาโพดปานนี้พี่น้องอืมแพรวพราวก็เว้าเป็นตะเบิงเป็นผู้สลาดเฉลียวทั้งสองคนล่ะทั้งคุณบิ๊กคุณแพรวพราวคุณแพรวพราวเพิ่นว่าเหยียบฉันเลยเหยียบฉันให้จมเลยว่าซั่นว่าโพดนี่จะเป็นโพดสุดท้ายฉันสิบ่เว้าอีกซั่นว่านั่นน่ะแล้วเว้าสั้นๆแต่มีความหมายขอบคุณ ขอบคุณคนที่เข้าใจสันพะนะว่านั่นนะอืม อันนี้ก็เป็นปริศนาอยู่ว่าเรื่องเล่ามันเป็นจั่งใด แต่ในใจลึกๆข้อยก็อ่อนซ้อนข้าเจ้าอยากให้เจ้าข้าเจ้าเป็นครอบครัวที่ ครอบครัวที่น่ารักนะแพรวพราวก็สวย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็หล่อตาฮักทั้งสองคนเก่งทั้งสองคนฉลาดสีเดียวฉลาดเว้าคลิปเล่านี่ตั้งแต่บ่มีการแสดงตั้งแต่สมัยเราเว้าซื่อๆก็เป็นตาฟังเนี่ยข้อยติดตามมาตลอดถ้าเบิ่งเรื่องเล่าตอนต่อไปสิเป็นจังไดข่าวด่วนผู้ใดฮู้เรื่องเล่าแล้วเว้าสู่ข่อยฟังได้เด้อพี่น้องมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนสวัสดีสวัสดี